สวัสดีครับผมบอย xcavator นะครับ มีน้องๆนะครับที่ถามเข้ามาว่าไอ้ รถที่ผมขับเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมนะ ก็ว่าจะซื้อไง <laughs> บางคน FC เขาอยากให้เขาอยากขับแค่ไหนอยากให้เถ้าแก่เขาซื้อไง แล้วก็อยากจะรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเปล่า ปัญหาที่คันที่ผมขับเนี่ยมันเป็นรุ่น323 GC นะครับ New Logo นะระบบไฟมันน้อยนะครับ ระบบไฟมันน้อยกว่ารุ่นพี่นะครับผมหรือว่ารุ่นท็อปนะฮะ รุ่นท็อปนี่ก็จะเป็น320 Next Gen นะครับ มันจะระบบไฟมันเยอะ ก็ ปัญหาหลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มี อย่างคันนี้เนี่ย ปัญหาหลักๆก็คือ อะไรอะ solenoid นะครับที่เป็นนะที่ระบบเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกระบบไฟของมันนะ ก็มี solenoid ตัวนึงเสียนะครับ แต่ก็ยังว่ามัน ชั่วโมงมันเยอะด้วยนะครับ ชั่วโมงมันก็ ขึ้นมา หลัก หลายพันแล้วนะครับประมาณ 9,000 แล้วนะครับ มันเสียเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ และอย่างมันรุ่นนี้เนี่ย โดนน้ำเยอะๆก็ ไม่มีช็อตตรงไหนนะ อย่างรุ่นพี่เนี่ยมันโดนน้ำเยอะๆมันจะช็อตนะ เพราะว่าระบบไฟมันเยอะมันรวน แล้วเรื่องความแรงนะครับความแรงก็โอ้สุดยอดเลยนะ ความแรงความเร็วก็ พอฟัดพอเวียงกับพวกค่ายญี่ปุ่นเนี่ย ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยนะ อย่างเราใช้เราทนุถนอมนะฮะ service ตาม ระยะเวลาที่กำหนด มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เราก็ขับแบบ เราขับเรารู้อยู่ว่าคนขับอะขับแบบไหนให้รถ ประหยัดน้ำมันแบบไหนให้ รถ มีอายุการใช้งานที่ มากขึ้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการขับของเราด้วยนะ เราขับโหดไปมันก็อย่างว่านะรถอะไรมันจะทนได้ใช่ไหม ทุกวี่ทุกวันนะโหดจัด ของผม เกือบ10,000 ชั่วโมงแล้วนะ คันที่ผมขับอยู่เนี่ยนะ เมื่อกี้เป็นเมื่อกี้เดิมนะครับยังไม่ได้ฉีกยังไม่ฉีกไม่อะไรนะ พอเราไม่ได้งัดทวีตะบันงัด ถ้ามันไม่ไหวจริงก็ต้องอย่าฝืนมัน ต้องรู้จักกำลังรถอะ ถ้างัดอย่างเดียวก็เรียบร้อยนะพังหมดอะ แต่คันที่ผมขับนี่มันมีลายเบเกอร์เลยนะลายแยกนะ มากับรถเลยนะครับ ไอ้สายใหญ่ๆตรงอาร์มนั่นคือสายระบบแยก ระบบแยกหิน มันจะดูเกะกะลูกหูลูกตาหน่อย <laughs> ถ้ารถไม่มีระบบถ้ารถไม่มีลายแยกเนี่ยมันจะดูโล่งๆโล่งๆ สมัยก่อนเนี่ยแคทเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่อง กินน้ำมันนะ สมัยก่อนสมัยนี้มันไม่เหมือนกันแล้วสมัยก่อนก็เทคโนโลยีมันก็ไม่ได้ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะครับ ใช้ระบบไฟช่วยใช้เป็นเครื่อง common rail อะไรเงี้ย การเผาผลาญเชื้อเพลิงน้อยลงนะครับ ระบบหัวฉีดเป็นอัจฉริยะอะไรเงี้ยพัฒนาไปเรื่อยนะ เดี๋ยวนี้รถใหญ่ไม่จำเป็นต้องกินน้ำมันเยอะนะ รถใหญ่ก็ประหยัดได้นะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยคันที่ผมขับเนี่ยมันก็ไม่ได้กินอะไรนักหนานะ เนี่ยมัน ก็ พอ ฟัดเบียงกับ ค่ายญี่ปุ่นบางรุ่นด้วยนะครับประหยัดกว่าด้วยนะ แต่มุกีก็ใหญ่ตักได้สะใจดี ทรงมุกีนี่เห็นแล้ว แหลมเลยแหละ ดินแข็งดินดานเนี่ยชวบชวบเลยนะ ถ้าทรงมุกีแบบนี้เนี่ยคือ ตักดินไม่ค่อยเข้าเนี่ยทรงมุกีอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องไปฝันเลยนะ เขาออกแบบมาทรงบุงกีแคทรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกแบบมาเจาะแข็งโดยเฉพาะนะ เน้นเจาะแข็งแต่ว่าไม่เน้นปริมาณน้อยลงนะคือปริมาณ เยอะกว่าเดิมอีกนะ ปริมาณของขนาดบุงกีเยอะกว่าเดิมแต่ว่าทำออกมาได้ เจาะดินแข็งได้ไม่ต้าน จริงๆอยู่กับซูมิโตโม่สองคันนะแต่ว่าซูมิโตโม่ไอ้ ลูกยางรองไอ้ พัดลมมันพัง ซุ้มพัดลมหม้อน้ำมันนะมันพัง ทีนี้มันก็ตะพือมันสั่นจนมัน ดังเกินจนไม่ไหว <laughs> ก็จอดซ่อมอยู่ เลยอยู่คนเดียวเลยวันนี้ รถก็ไม่ค่อยเยอะ รถดำไม่ค่อยเยอะฝนมันตกนะ อยู่ดีฝนตกเฉยเลยฝนตกหน้า เดือนเมษาเป็นไปได้นะปีนี้ ฝนตกเร็วซะเลยนะครับงานปีนี้ก็ไม่ค่อยมีแต่ฝนด้านตกเร็วซะเลย